Konjunktiv zwei ถูกจัดอยู่ในหมวด Grammatik เรื่องยากสำหรับน้องๆหลายๆคน มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยมองข้ามที่จะทำข้อสอบเรื่องนี้ไปเลย ซึ่งจริงๆแล้ว Grammatik เรื่อง Konjunktiv zwei มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เนื่องจากมันมี Verb ที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะที่มองแล้วก็รู้เลยว่าประโยคอันนี้ถูกทำอยู่ในรูปของ Konjunktiv zwei คลิปนี้พี่ลินมีวิธีการมีเทคนิค แล้วก็มีตัวอย่างประโยคที่จะช่วยทำให้น้องทำข้อสอบเรื่องนี้ได้อย่างมั่นใจแล้วก็ไม่พลาดด้วย Grammatik เรื่อง Konjunktiv zwei สำหรับน้องๆหลายๆคนเนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวด Grammatik เรื่องยาก สาเหตุหนึ่งเกิดมาจากการที่น้องยังไม่เข้าใจโครงสร้างประโยค โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก verb บวก object ซึ่งหลักใหญ่ใจความสำคัญของ Grammatik เรื่องนี้ก็คือการผัน verb ให้ถูกต้อง ซึ่ง verb ของการเป็น Konjunktiv zwei เนี่ยเกิดจากการไปหยิบยืมรูป verb Präteritum มา แล้วก็มาเติม Umlaut ทำให้มันอยู่ในรูปของ Konjunktiv zwei การที่เราไม่เข้าใจ verb การที่เรายังผัน verb ไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราทำรูปประโยค Konjunktiv zwei ไม่ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า Konjunktiv zwei มีวิธีการใช้ยังไง ผัน verb ยังไง ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ลินด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้รู้ว่าพี่ลินลงคลิปใหม่เมื่อไหร่ ก่อนที่จะไปดูว่าโครงสร้างประโยคเป็นยังไง เราไปดูวิธีการใช้งานก่อนค่ะสำหรับ Konjunktiv zwei อันนี้พี่ลินเรียกมันว่าเรื่องสมมุติ verb สมมุติ เพราะว่า Konjunktiv zwei จะใช้กับเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องสมมุติ เพราะฉะนั้นเราจำไว้ค่ะว่า Konjunktiv zwei คือเรื่องสมมติหรือว่า verb สมมุติ อันนี้เน้นที่ verb นะ เพราะว่าโครงสร้างประโยคมันเหมือนกันทุกอันเลยเนาะ เจ้าตัว verb นี่แหละ มันจะทำให้เรามองเห็นถึงความแตกต่างได้ว่าประโยคนี้เป็นรูป Konjunktiv zwei มาดูวิธีการใช้ค่ะในเรื่องสมมุติเนี่ยเราจะใช้แบบสมมุติแบบไหนได้บ้าง เรื่องแรกเลยก็คือเป็น ideale Wunsch หรือว่า ideale Traum ก็คือเป็นความปรารถนาเป็นความฝันที่ไม่เกิดขึ้นจริง พูดง่ายๆก็คือเรื่องของการฝันลมๆแล้งๆ ตัวอย่างเช่น wenn es regnen würde wenn es regnen würde ถ้าฝนตกก็ดีสิ จากในรูปเราจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นความแบบแห้งแล้งเลยรูปความเป็นจริง ความเป็นจริงคือแห้งแล้ง แต่เราแสดงความปรารถนา แสดงความประสงค์ที่มันแบบไม่เกิดขึ้นจริงอะ่ะ เออ ถ้าฝนตกก็ดีนะ ในความเป็นจริงคือฝนไม่ตกหลายคนอาจจะเห็น wenn ตัวนี้ wenn ตัวนี้เจอกันมาแล้วแหละใน อี พี เจ็ด จะเป็นเรื่องของ wenn กับ als จะเป็น temporale Konjunktionen อันนั้นจะแปลว่าตอนที่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้กับเวลา ทีนี้พอเรามาเจอเจ้าตัว wenn ตัวนี้ในรูปของ Konjunktiv zwei ให้แปลว่าถ้า อันนี้จะแบบเป็นพูดถึงการสมมุติ เพราะว่าคำว่าถ้าปุ๊บเราจะสมมุติขึ้นมาทันทีเลย อย่าลืมนะคะว่า wenn ตัวนี้อยู่ในรูปประโยคของการเป็น Nebensatz เสมอ verb จะตกท้ายค่ะ จริงๆแล้วมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยในรูปประโยชน์ Konjunktiv zwei เพราะว่ามี wenn หรือไม่มี wenn ก็ได้ เราสามารถตัด wenn ทิ้งไปได้ค่ะ เราก็จะได้รูปประโยคแบบนี้ Würde es regnen Würde es regnen มีความหมายเดียวกันค่ะ ถ้าฝนตก ประโยคตัวอย่างอันต่อไป Wenn ich mehr Zeit hätte Wenn ich mehr Zeit hätte ถ้าฉันมีเวลามากกว่านี้ ซึ่งในความเป็นจริงก็คือหมดเวลาละ ไม่มีเวลาละอ่ะจะพูดถึงแบบความปรารถนาซึ่งไม่เกิดขึ้นจริง wenn ตัวนี้ตัดทิ้งออกไปได้นะคะ ก็จะอยู่ในรูปของการเป็นแบบนี้ Hätte ich mehr Zeit Hätte ich mehr Zeit Konjunktiv zwei เรื่องสมมุติอันนี้ยังสามารถนำมาใช้ในการเป็นประโยคเงื่อนไขที่ไม่เกิดขึ้นจริง ตัวอย่างเช่น Du bleibst ungesund Du bleibst ungesund ในโลกความเป็นจริงเนี่ยเธอใช้ชีวิตแบบมีสุขภาพไม่ดีเลย ถ้าเราพูดประโยคสมมุติขึ้นมาเราจะพูดว่า Wenn ich du wäre würde ich etwas Gesünderes essen und mehr Sport treiben. Wenn ich du wäre, würde ich etwas Gesünderes essen und mehr Sport treiben. ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะกินอะไรที่มันดูมีสุขภาพดีกว่านี้ แล้วก็จะออกกำลังกายให้มากขึ้นด้วย อันนี้ดูเป็นเงื่อนไข ซึ่งในความเป็นจริงคือเราไม่สามารถแปลงร่างเป็นเขาได้ อันนี้เป็นรูปประโยคที่พี่ลินจำเป็นเทคนิคส่วนตัว เป็น pattern ส่วนตัวเลยเวลาเข้าห้องสอบไป เอาไปแปะกับข้อสอบเลยจะได้รู้ว่าเราควรจะเติมอะไรตรงนี้ค่ะ Wenn ich du wäre würde ich จุดจุดจุดแล้วก็ verb verb เป็นรูป infinitive ตบท้ายตรงนี้ อันนี้น้องจำไปเป็น pattern ส่วนตัวได้เหมือนกัน ตัวอย่างตัวต่อไป Wenn ich meine Katze nicht zum Tierarzt bringen würde, würde ich dich besuchen. Wenn ich meine Katze nicht zum Tierarzt bringen würde, würde ich dich besuchen. ถ้าไม่ต้องเอาน้องแมวไปหาหมอนะ ฉันก็จะไปหาเธอ คือในความเป็นจริงแบกน้องแมวไปกำลังจะเข้าร้านหมออยู่แล้วแหละ แล้วเพื่อนโทรมา เพื่อนบอก เออเนี่ยวันนี้ติดนะ เออถ้าไม่ต้องเอาแมวมา ฉันจะไปหาเธอ เป็นการสร้างเงื่อนไขที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ Konjunktiv zwei เรื่องสมมติอันนี้ยังใช้ในการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้เป็น irreale Vergleichssätze ตัวอย่างเช่น Sie hat alles gekauft, als ob sie im Lotto gewonnen hätte. Sie hat alles gekauft, als ob sie im Lotto gewonnen hätte. ซื้อซื้อของทุกสิ่งอย่างเลยราวกับว่าเธอถูกลอตเตอรี่ จะเห็นว่าประโยคนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือ sie hat alles gekauft ส่วนนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ ในโลกความเป็นจริง เพราะว่าเอออันนี้อยู่ในรูปของประโยค perfect ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อจริงๆนะ แล้วมันก็จะต่อด้วยอันนี้ค่ะ als ob als ob ตัวนี้แปลว่า ราวกับว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่เกิดขึ้นจริง als ob ตัวนี้ถ้าลองย้อนกลับไปดู EP เจ็ด เราจะเห็นคำว่า als ตัวนี้เฉยๆ ตัวเดียวนะคะ จะเป็น temporale Konjunktionen เป็น Konjunktionen ที่ใช้กับเวลา ก็จะเป็น wenn กับ als ถูกต้องป่ะ ซึ่ง als ตัวนั้นน่ะใน EP เจ็ด จะแปลว่าตอนที่ แต่ Als ใน อี พี เก้า จะต้องมาคู่กับ ob ค่ะ als ob ตัวนี้แปลว่าราวกับว่าใช้ในรูปประโยคที่เป็น Konjunktiv zwei เป็นการเปรียบเทียบ แล้วก็เป็น Nebensatz จะเป็น verb ตกท้ายนะคะ Als ob sie im Lotto gewonnen hätte ราวกับว่าเธอถูกหวยมานั่นนะซื้อทุกสิ่งอย่างเลย นอกจากนั้นแล้วนะคะ Konjunktiv zwei ยังถูกนำมาใช้ในการขอร้อง หรือในการถามคำถามแบบสุภาพขั้นสุดๆ ตัวอย่างเช่น Könntest du mir bei der Hausaufgabe helfen? Ich kann sie allein nicht schaffen. Könntest du mir bei der Hausaufgabe helfen? Ich kann sie allein nicht schaffen. เออ เธอช่วยฉันทำการบ้านอันนี้หน่อยได้ไหม ฉันแบบทำคนเดียวอะทำเองคนเดียวไม่ได้ เป็นการขอร้องให้คนอื่นช่วยทำอะไรให้ แล้วเจ้าตัว Konjunktiv zwei อะค่ะ ยังถูกหยิบยกมาใช้ในเรื่องของการให้คำปรึกษาหรือการให้คำแนะนำ ตัวอย่างเช่น Du solltest laut der Beratung deines Arztes nicht mehr rauchen. Es schadet deiner Gesundheit. Du solltest laut der Beratung deines Arztes nicht mehr rauchen. Es schadet deiner Gesundheit. เธอก็ไม่ควรจะสูบบุหรี่อีกต่อไปตามคำแนะนำของคุณหมอนะ มันทำลายสุขภาพของเธอ ก็ในความเป็นจริงก็คือยังคงสูบบุหรี่ต่อไปอ่ะ อันนี้มันเป็นการให้คำแนะนำ เราจะเห็นว่าในการขอร้องแบบสุภาพ หรือว่าถามคำถามแบบสุภาพ ตัวอย่างก็คือ Könntest du mir bei der Hausaufgabe helfen? Könntest du mir bei der Hausaufgabe helfen? หรือการแบบให้คำแนะนำการให้คำปรึกษาเนี่ย ตัวอย่างก็คือ Du solltest nicht mehr rauchen. Du solltest nicht mehr rauchen. เราจะมีการใช้ Modalverb เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือตัวนี้ค่ะ könntest หรือว่า solltest ซึ่งแปลว่าเจ้าตัว Modalverben อันนี้นอกจากจะใช้ในรูปประโยคปกติแล้ว เรายังสามารถทำเป็นรูป Konjunktiv zwei ได้ด้วยในรูปประโยคของการขอร้องแบบสุภาพหรือการให้คำแนะนำมาดูวิธีการผัน verb ค่ะ เจ้าตัวการผัน verb อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำประโยครูป Konjunktiv zwei มี สองรูปด้วยกัน วิธีการที่ หนึ่ง ก็คือการนำ verb Präteritum มาแล้วก็บวก Umlaut อันนี้สำคัญนะคะ เหมือนที่พี่ลินเน้นมาตลอดทุก อี พี เลยคือท่อง verb ให้ได้นะคะ ทุกคนก็จะต้องท่อง verb ให้ได้ เพราะว่าสิ่งที่พี่ลินพูดไปใน อี พี ก่อนๆ มันจะถูกหยิบมาใช้ใน อี พี นี้ค่ะอ่ะ ตัวอย่างเช่น kommen kommen อันนี้ทุกคนผ่านได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วเนาะ kommen kam Ist gekommen kommen kam ist gekommen เราจะหยิบยืมรูปตัวนี้ค่ะ kam จากรูป Präteritum ในรูปประโยคปกติมาใช้ในรูป Konjunktiv zwei ด้วยการเติม Umlaut ให้มันเข้าไป มันก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ จะเป็น käme เติม Umlaut เข้าไปแล้วนะคะ ข้างบนนี้ käme ทุกอันเป็น käme หมดเลยเห็นไหมแล้วก็เติม Endung ของการผันรูป Konjunktiv zwei เข้าไป จะเป็นแบบนี้ Ich käme du kämest er sie es käme wir kämen ihr kämet sie sie kämen เห็นปะนอกจากจะผัน verb ให้ถูกแล้วนะ ยังต้องเติม Endung ให้ถูก verb sein ค่ะ verb sein ตัวนี้ทุกคนจะต้องผันให้ได้แล้วนะคะ เพราะว่า verb sein อันนี้มีความสำคัญคือตัวมันเป็น verb จริง แล้วก็ตัวมันเป็น verb ช่วย คือผ่านมาหลาย Grammatik แล้วเนาะเราจะเห็นว่าเจ้า verb sein เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะคะ ผันให้ได้นะคะทุกคนอามาดูกันค่ะ sein ก็จะเป็น sein war ist gewesen sein war ist gewesen เราก็ยืมรูปตัว war ตัวนี้ไปก็กลายเป็นรูป w จะมีเสียงห่อห่อลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเติม Umlaut เข้าไป ก็เราก็เอาไปผันกับรูปของการเป็น Konjunktiv zwei มันก็จะได้เป็น ich wäre du wärst er sie es wäre wir wären ihr wärt sie sie wären อันนี้สำคัญจำให้ได้นะคะ เพราะว่าเจ้า wären ตัวนี้นอกจากจะใช้เป็น verb จริงของประโยคแล้ว เจ้า wären ตัวนี้ยังถูกหยิบยกนำไปใช้รูป Vergangenheit ของ Konjunktiv zwei ด้วย เพราะฉะนั้นท่องให้ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเลยก็คือ verb haben ค่ะ haben กับ sein มีความสำคัญเหมือนกันเนาะ เพราะตัวมันเป็น verb จริงกับตัวมันเป็น verb ช่วย มันก็จะได้เป็น haben hatte hat gehabt haben hatte hat gehabt เราก็ยืมรูปของการเป็น hatte หรือ hatten ตัวนี้มาเติม Umlaut จะเป็น hätt มันก็จะผันได้แบบนี้ค่ะ Ich hätte du hättest er sie es hätte wir hätten ihr hättet sie sie hätten Ich hätte du hättest er sie es hätte wir hätten ihr hättet sie sie hätten เราจะเห็นว่า verb ที่ในกฎเกณฑ์ของการเป็นข้อ หนึ่ง อันนี้ Präteritum บวก Umlaut เนี่ยเรามักจะใช้ในรูปของ verb ที่เรียกว่า unregelmäßige Verben นำมาใช้ก็คือ verb ที่เวลาผันเป็น Präteritum แล้วเปลี่ยนรูปไปเลย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ สาม ตัวนี้เนาะแต่ถ้ามันเป็น verb ที่เรียกว่า regelmäßige Verben หรือ verb ที่ผันไปแล้วอะมันจะเป็นผันไปตามกฎไม่ได้เปลี่ยนรูป เราจะใช้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ของการเป็นข้อที่ สอง ก็คือการหยิบยก werden มาบวก verb infinitive werden บวก verb infinitive นะคะ อันนี้ก็คือตัว infinitive เนี่ยก็คือ verb จริงของประโยค ส่วน werden ตัวนี้เป็น verb ช่วย แล้วเจ้า werden ตัวนี้มันมาจากไหน werden ตัวนี้เป็นการผัน verb werden ค่ะ มันจะเป็น werden wurde ist geworden Werden wurde ist geworden บอกแล้วนะอย่าไปเติม Umlaut ให้มัน เพราะถ้าเติม Umlaut ให้มันมันเป็นการยืมรูปตัวนี้ค่ะ wurde มาเติม Umlaut จะกลายเป็น wird แบบนี้แล้วก็ผันตามรูปของการเป็น Konjunktiv zwei ก็จะเป็น ich würde du würdest er sie es würde wir würden ihr würdet sie sie würden รูปแบบแบบนี้มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าประโยคอันนี้ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei ก็คือการที่มันเติม Umlaut เข้าไปแล้วก็มีการผันอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะมีรูปที่ไม่ซ้ำกับ Präteritum เพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะคะ มีเรื่องหนึ่งที่อยากให้น้องจำแล้วก็อย่าสับสน werden บวก infinitiv เท่ากับ Futur werden บวก Partizip Perfekt เท่ากับ Passiv werden บวก infinitiv เท่ากับ Konjunktiv zwei werden ไม่มี Umlaut werden บวก Partizip Perfekt เท่ากับ Passiv Präteritum หลายคนนำโครงสร้างเหล่านี้ไปปนกันมั่วเลย เนื่องจากจำไม่ได้ไงคะ มันก็เลยทำให้น้องผิด นอกจากจะผิด Konjunktiv zwei แล้วนะ มันยังผิดเรื่องอื่นด้วย เพราะฉะนั้นจำดีๆนะคะ โครงสร้างเหล่านี้ห้ามมั่ว ห้ามนำไปปนกัน มาดู Tempus กันค่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนแบ่งแยกก่อนเนาะ Tempus ในรูปประโยคปกติก็คือประโยคโลกความเป็นจริงเนี่ยนะ มันก็จะแบ่งออกเป็น Präsens Präteritum Perfekt แต่ในโลกของความเป็น Konjunktiv zwei เราจะแบ่ง Tempus ของมันออกเป็นแค่ Gegenwart กับ Vergangenheit มีสอง Tempus เท่านั้นนะคะ สืบเนื่องมาจากการที่มันยืม Präteritum ตัวนี้ไปอยู่ในรูปของการเป็นโลกปัจจุบันของมัน เราก็จะตัด Präsens ทิ้งไป ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ขยับ Tempus ขึ้นมา ก็จะเป็นตัวที่หนึ่ง ก็คือการนำ Präteritum มาเติม Umlaut อย่างที่เราเห็นเห็นกันเนาะ แล้วก็รูปที่สองก็คือการใช้ werden บวก infinitiv ซึ่งเจ้าตัว werden ตัวนี้มันก็เกิดจากการผ่านรูป verb werden ยืมรูป werden มาแล้วก็เติม Umlaut กลายเป็น würden นั่นเอง มันมี Gegenwart แล้วมันก็จะมี Vergangenheit Vergangenheit ก็คือ perfect อันนี้หยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแทน มันก็จะได้รูปเป็น hätten กับ wären บวกด้วย Partizip Perfekt คำถามคือ สอง ตัวนี้มาจากไหน ทุกคนงงละ สอง ตัวนี้มาจากไหน สอง ตัวนี้ก็เคยเกิดมาจากการใช้ haben กับ sein บวก Partizip Perfekt รูป perfect ปกติ เพียงแต่ว่าเราจะต้องผัน verb ทุกสิ่งอย่างให้มันอยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei ก็คือการเอา verb haben กับ verb sein ผันเป็นรูป Präteritum และเติม Umlaut ก็จะเป็น hätten กับ wären แล้วก็บวกด้วย Partizip Perfekt ซึ่งตรงนี้มันก็ผันอยู่แล้ว วิธีการใช้ก็คือ ใช้เหมือนประโยค perfect ปกติเลย ถ้า perfect mit sein เคลื่อนที่เปลี่ยนสภาพ sein werden bleiben เราก็จะกลายเป็น wären ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ Verb อื่นๆ ที่ยกเว้นจาก Verb สามหมวดอันนั้นเราก็จะใช้เป็นรูป hätten หรือว่าเป็น perfect mit haben กับ perfect mit sein ปกติเลย เพียงแค่เปลี่ยนกลับให้มันอยู่ในรูปสมมุติตัวอย่างค่ะ Wenn ich heute meine Katze nicht zum Tierarzt bringen würde, würde ich dich besuchen. Wenn ich heute meine Katze nicht zum Tierarzt bringen würde, würde ich dich besuchen. ถ้าวันนี้นะ ฉันไม่ต้องเอาน้องแมวไปหาหมอ ฉันก็จะไปหาเธอ แต่ความเป็นจริงคือเอาน้องแมวไปหาหมอแล้วก็ไปหาเธอไม่ได้ อันนี้จะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของการเป็น Gegenwart เพราะมันมีตัวนี้ค่ะ heute มี heute ตัวนี้เข้ามาบอกรูป Tempus ว่าเป็นรูปปัจจุบันนะ ถึงแม้ว่ารูป Verb เนี่ยมันจะเป็นรูปอดีต แต่เนื่องจากมันเป็น Konjunktiv zwei นะคะ มันก็เลยใช้รูปแบบนี้ อันนี้เปลี่ยนจากวันนี้เป็นเมื่อวาน เป็น Vergangenheit เราก็จะได้รูปนี้ค่ะ Wenn ich gestern meine Katze nicht zum Tierarzt gebracht hätte, hätte ich dich besucht. Wenn ich gestern meine Katze nicht zum Tierarzt gebracht hätte, hätte ich dich besucht. ถ้าเมื่อวานนี้นะ ฉันไม่ต้องเอาน้องแมวไปหาหมอ ฉันก็จะไปหาเธอ จะเห็นว่า verb ตัวนี้ค่ะ gebracht hätte gebracht hätte ตัวนี้มาจากไหน มาจาก bringen brachte hat gebracht ใช่ไหมเราก็ gebracht ตัวนี้มันผันเป็นรูป Partizip Perfekt อยู่แล้ว เราก็จะผันตัว haben ตัว hat ก็จะเป็น hätte ตัวนี้นะคะ ส่วน besucht ตัวนี้มาจาก besuchen besuchte hat besucht ก็คือใช้รูปของการเป็น perfect ปกตินั่นแหละ เพียงแต่เปลี่ยนรูปจากรูปความเป็นจริงเป็นรูปสมมุติตัวอย่างต่อไป Wenn ich mit ihm zur Party gehen würde, Wenn ich mit ihm zur Party gehen würde เออ ถ้าฉันแบบได้ไปงานปาร์ตี้กับเขา ซึ่งในความเป็นจริงคือไม่ได้ไป อันนี้พูดถึงเรื่องของการเป็นโลกปัจจุบัน คือความเป็นจริงคือไม่ได้ไปนะคะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นรูปอดีตล่ะ มันก็จะได้เป็น Wenn ich gestern mit ihm zur Party gegangen wäre, Wenn ich gestern mit ihm zur Party gegangen wäre ถ้าเมื่อวานนี้นะ ฉันได้ไปงานปาร์ตี้กับเขา เราจะเห็นว่า gegangen ตัวนี้มันมาจากรูปอดีตของ verb gehen ตัวนี้ก็คือ gehen ging ist gegangen แล้วก็จะผันรูป ist ซึ่งเป็น verb sein ก็คือหยิบ เปลี่ยนจาก ist กลายเป็น wäre ตัวนี้ก็คือจะต้องจำโครงสร้างของประโยคให้ได้ พูดง่ายๆนะ ผัน verb ให้ได้นั่นเอง ข้อควรระวัง hätten กับ wären มี Umlaut บวก Partizip Perfekt เราเรียกมันว่า Konjunktiv zwei Vergangenheit เห็นไหมว่ามันเติม Umlaut แต่ถ้ามันไม่เติม Umlaut มันจะเป็น hatten กับ waren บวก Partizip Perfekt รูปเดียวกันเลยเนี่ยแหละค่ะ เพียงแค่มี Umlaut กับไม่มี Umlaut มี Umlaut ปุ๊บจะกลายเป็น Konjunktiv zwei แต่ถ้าไม่มี Umlaut มันจะเป็นรูปอะไร ทุกคนตอบได้ไหมถ้าไม่มี Umlaut นะคะ เป็น hatten กับ waren แบบนี้เราอยู่ในรูปของการเป็น Plusquamperfekt นี่คือสิ่งที่น้องหลายคนผิดหลายคนงงด้วยความว่าจำไม่ได้ ต่อไปคือจดแล้วก็จำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ มาดูข้อสอบกันค่ะ อันนี้เป็นบทสนทนากันระหว่างอากับเบ อากับเบคุยกัน อาถามเบว่า Bist du gut in Chiang Mai angekommen? Bist du gut in Chiang Mai angekommen? เธอมาถึงเชียงใหม่ด้วยสวัสดิภาพหรือเปล่า เบบอกว่า Nein, so ein Pech. Nein, so ein Pech. ไม่เลยแบบมันแย่มาก บ้าจริงเชียว so ein Pech เป็นคำอุทานที่บอกถึงแบบความเลวร้ายอ่ะ มันบ้ามาก มันแย่มาก จุดจุดจุด Ich doch gestern Abend nicht so spät ins Bett gegangen, hätte ich den Zug nicht จุดจุดจุด จุดจุดจุด Ich doch gestern Abend nicht so spät ins Bett gegangen, hätte ich den Zug nicht จุดจุดจุดถ้าเราพิจารณาจากตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ แน่นอนเราไม่รู้ว่าข้อนี้เราควรจะใส่อะไร ทริคหนึ่งในการทำข้อสอบก็คือการหา verb ให้เจอ verb ในบทสนทนานี้ตัวแรกที่เราเห็นก็คืออยู่ในรูปของการเป็น perfect ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น bist angekommen อันนี้บอกชัดเจนว่าเป็น perfect หรือ gegangen ตัวนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็น perfect เราเห็นตัวนี้ไหมคะ hätte เห็นรูป verb ปุ๊บจะรู้เลยว่า verb ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น Konjunktiv zwei เป็น Konjunktiv zwei ที่อยู่ในรูปของการเป็นอะไร ข้างหน้าเป็น gegangen ข้างหลังเป็น verb ที่หายไปแล้วมีคอมมาแปลว่าอันเนี้ยมันจะต้องอยู่ใน Tempus เดียวกัน เพราะว่า Konjunktiv zwei มีแค่สอง Tempus ไม่เป็น Vergangenheit ก็เป็น Gegenwart ไม่ต้องมีคำเชื่อมบอกเวลามาติดเข้าไปให้มันนะคะ แสดงว่ามันจะต้องอยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei Vergangenheit ทั้งคู่เลย ทั้งสองประโยคนะ แล้วโครงสร้างของ Konjunktiv zwei Vergangenheit ก็คือ hätten หรือว่า wären บวกด้วย Partizip Perfekt ซึ่งเราได้ Partizip Perfekt มาแล้วข้อหนึ่งคือตัวนี้ค่ะ gegangen มันมาจาก verb gehen ging ist gegangen เราก็ผันกลับให้มันอยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei ตัว gegangen มาละ ตัวนี้มาละ เหลือตัวนี้ verb ช่วย Sei war ist gewesen ก็คือเอา war ตัวนี้กลายเป็น wären wären ผันกับ ich ก็จะได้เป็น wäre เพราะฉะนั้นตัดข้อที่ไม่ใช่ออกไปเลยก็คือข้อ หนึ่งกับข้อ สาม ค่ะ เหลือ สอง ข้อ สอง กับ สี่ อันนี้เราควรจะใส่อะไร ถ้าฉันไม่เข้านอนดึกเมื่อวานนี้ ฉันก็จะไม่จุดจุดจุดรถไฟ ซึ่ง verb ที่ใช้กับรถไฟก็คือ den Zug verpassen den Zug verpassen ก็คือการพลาดรถไฟหรือว่าตกรถไฟนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือเป็นข้อ สี่ ค่ะ Wäre ich doch gestern Abend nicht so spät ins Bett gegangen, hätte ich den Zug nicht verpasst. ถ้าเมื่อวานนี้นะ ฉันไม่เข้านอนดึกฉันก็จะไม่พลาดรถไฟแบบว่าตื่นสายแล้วก็พลาดรถไฟ มาดูข้อสอบข้อนี้กันค่ะ เป็นบทสนทนาการระหว่าง A กับ B A บอก B ว่า Soll ich dem Rudi wieder Geld leihen? Soll ich dem Rudi wieder Geld leihen? ฉันควรจะไปยืมเงินเจ้ารูดี้อีกครั้งหนึ่งไหม B บอกว่า Ich an deiner Stelle จุดจุดจุด es nicht machen. Ich an deiner Stelle จุดจุดจุด es nicht machen. ฉันนะตำแหน่งของเธออะไม่ทำมัน แล้วก็พูดต่อว่า du จุดจุดจุด doch nicht immer denselben Fehler machen. Du จุดจุดจุด doch nicht immer denselben Fehler machen. เธอจุดจุดจุดไม่ทำผิดพลาดซ้ำๆแบบนั้นอีก ข้อสอบข้อนี้ถ้าเรายังไม่ดูเออตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัดทิ้งไปก่อน เราจะเห็นตรงนี้ an deiner Stelle an deiner Stelle ตัวนี้ถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่า ในตำแหน่งของเธอ ในสถานะของเธอ ซึ่งจริงๆแล้ว an deiner Stelle ตัวนี้มันมาจาก wenn ich du wäre ถ้าฉันเป็นเธอนั่นเอง แสดงว่า an deiner Stelle ตัวนี้อยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei อันนี้ทุกครั้งที่เราพูดว่า wenn ich du wäre พี่ลินก็จะให้จำว่า würde ich จุดจุดจุดแล้วก็ verb infinitiv ใช่ไหมคะ เราย้อนกลับไปดูนิดนึง an deiner Stelle แล้วมันมี verb infinitiv จริงๆด้วยก็คือตัว machen เป็น infinitiv แสดงว่าข้างหน้าตัวนี้จะใส่อะไร ตามโครงสร้างประโยค Konjunktiv zwei ก็คือการที่เราจะต้องใช้ würden บวก verb infinitiv ถูกต้องปะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่หายไปก็คือกลายเป็น würde เพราะว่าประธานเป็น s s würde มันจะเป็น würden ไม่ได้เนาะแล้วก็บวกด้วย verb infinitiv คราวนี้พอเรามาดูข้างล่างปุ๊บเออ มันตอบได้ข้อเดียวค่ะ ก็คือข้อ สอง ทำไมถึงเป็นข้อ สอง เพราะมันไปเป็น würde ส่วนข้ออื่นอ่ะ มันไม่ได้เลย มันไม่ได้อยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei เลย อ่ะ มาดูข้อ สี่ ข้อ สี่ ก็ควรจะใช่นะ เพราะมันเป็น wollte ซึ่งพอมันเป็น wollte ตัวเนี้ย มันก็อยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei ได้ เพราะว่าเจ้า verb wollen พอเปลี่ยนเป็นรูป Konjunktiv zwei เนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ ตัว Umlaut ให้มัน ตรงนี้เราไม่สามารถใส่ dwarf test ได้นะคะ เพราะว่า dwarf test ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในรูปของการเป็น Konjunktiv zwei dwarf test ตัวนี้อยู่ในรูปของ modal verb Präteritum ด้วย มันก็คือใช้ในความหมายของ Präteritum มันไม่ได้ใช้ในความหมายของการเป็น Konjunktiv zwei มันก็เลยตอบข้อนี้ไม่ได้ค่ะ กลับไปทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Konjunktiv zwei อันนี้มันไม่ได้ยากอย่างที่น้องคิดแล้วใช่ไหมคะ วิธีการเทคนิคตลอดจนตัวอย่างประโยค pattern ประโยคพี่ลินบอกเอาไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังงงๆดูแล้วไม่เข้าใจยังงงๆมีคำถาม สามารถพิมพ์ถามพี่ลินที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่ลินมาตอบให้ แล้วคลิปหน้าเราจะไปต่อกันในเรื่องของ relative Satz กับ relative pronomen ตอบทุกข้อสงสัยของน้องๆ บอกไว้เลยนะว่า relative Satz อันนี้ออกสอบทุกปี แล้วก็ยังมีคนทำไม่ได้อีกเช่นกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ